สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2558 นะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกว่า sentiment การลงทุนจากภายนอกเนี่ยค่อนข้างกดดันในทางลงนะคะ ตัวตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยค่อนข้างมีความกังวลกับเรื่องของ ความคืบหน้าของสถานการณ์การคืนชำระหนี้ของกรีซนะคะ ครบกำหนดชำระหนี้ในวันนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะการชำระหนี้ 750 ล้านยูโรนะคะแต่ว่าตลาดหุ้นที่ react ไปเมื่อวานนี้ก่อนครบกำหนดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีความกังวลอยู่นะคะทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ ในส่วนของกรีซเองเนี่ยคงต้องตามดูกันยาวๆนิดนึงนะคะนอกจากตัวซีรีส์ของการจ่ายชำระเงินที่มีตลอด ในส่วนของเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะค่อนข้างน่าจะมองว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้แต่ก็ยังมีอีกหลายรอบนะคะอีกหลายระลอกในเดือนมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมตามมานะคะแล้วก็ทางกรีซเองเนี่ย ก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากทาง ECB นะคะในเรื่องของสภาพคล่องของธนาคารพาณิชย์ในกรณีฉุกเฉินด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ประเด็นในเรื่องของฐานะทางด้านการเงินการคลังของทางกรีซเนี่ยยังคงน่าเป็นห่วงและก็คงต้องจับตาดูนะคะสำหรับประเด็นนี้ก็น่าจะเป็นแรงกดดันจากภายนอกที่ยังมีต่อเนื่องสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะคะในส่วนของบ้านเราเองเนี่ยก็มองในเรื่องของตัวสถาบันกลุ่มสถาบันนะคะที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเราประเมินเรื่องของต้นทุนในรอบก่อน ที่กลุ่มสถาบันเข้าซื้อเนี่ยก็คงจะอยู่แถวๆประมาณ 1,480 ถึง 1,500 จุดนะคะเพราะฉะนั้นการที่ตลาดย่อตัวลงมาในระดับใกล้เคียงกับต้นทุนเนี่ยน่าจะทำให้มีแรงซื้อกลับ เข้ามาได้บ้างนะคะส่วนต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่าภาพอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะถึงแม้ว่ามีแรงซื้อสุทธิกลับเข้ามาเมื่อวานนี้ประมาณ 1.6 พันล้านบาทนะคะแต่ว่าวอลุ่มการซื้อขายโดยรวมของตลาดที่ดูค่อนข้างเบาบางเนี่ยก็อาจจะทำให้มอง direction ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะเพราะฉะนั้นก็น่าระวังสำหรับแพทเทิร์นการซื้อขายของต่างชาติในระยะหลังมานี้ที่เป็นลักษณะของการซื้อสลับขายมากกว่าจะเห็นฟันฟลอที่ไหลเข้ามาต่อเนื่องในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ได้เป็นปัจจัยหนุนที่ดูแข็งแกร่งมากนักนะคะ อย่าง SET Index ของเราในวันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะช่วงแรกอาจจะมีแรงกดดันจากภายนอกทำให้อิงทางลงก่อนนะคะเพราะฉะนั้นยังคงต้องลุ้นกันค่อนข้างมากจากแรงเหวี่ยงที่เยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้เมื่อวานปิดใกล้ระดับ 1,501 จุดนะคะเพราะฉะนั้นระดับแนวรับสำคัญที่ 1498 เนี่ยถือว่าเป็นระยะห่างที่ค่อนข้างน้อยมีโอกาสสูงที่จะหลุดระดับดังกล่าวได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องลุ้นกันตลอดวันว่าในระหว่างวันถ้าหลุดลงไปแล้วเนี่ยตอนปิดท้ายตลาดสามารถยืนปิดเหนือ 1498 ได้หรือเปล่านะคะถ้าปิดไม่เหนือระดับนี้ไม่ได้เนี่ย มีโอกาสสูงที่เซ็ตจะทยอย กลับลงไปที่ ตัวแนวรับในรอบก่อนนะคะคือแถวๆ1485ได้นะคะก็คงได้เห็นกันอีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้ก็ถือว่ายังคงมีความเสี่ยงทางลงที่ปกคลุมตลาดอยู่นะคะส่วนแนวต้านเนี่ยคงไปไหนไม่ได้ไกลมากถ้าไม่ได้มี catalyst สำคัญสำคัญที่เข้ามาผลักดันนะคะในช่วงนี้ก็ประเมินกันในกรอบสั้นๆนะคะที่1515ก่อนนะคะตัวหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะเราคงถือตัว BDMS SF Sinothai Engineering นะคะแล้วก็ตัว CBG ไว้เหมือนเดิมนะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะวันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่ม3ตัวนะคะตัวแรกเลยก็คือตัว IVL นะคะตัวนี้เนี่ยเรานำเสนอเข้ามาในเชิงเทคนิคนะคะก็มองราคาหุ้นเนี่ยได้ยกโลขึ้นได้ในรอบสัปดาห์นะคะแล้วก็เริ่มเห็นการทยอยสะสมหุ้นจากแรงซื้อที่มีเข้ามาตลอดวันนะคะดังนั้นเนี่ยหากไม่ทำนิวโลอีกก็จัดว่าน่าซื้อดัก rebound นะคะให้เข้าซื้อที่ 22.60 บาทนะคะรอทำกำไรที่ 24 บาทตัดขาดทุนที่ 22.20 บาทนะคะตัวที่2นี่คือตัว SPA นะคะตัวนี้เนี่ย บริษัทได้รายงานตัวกำไรสุทธิในไตรมาสแรกออกมานะคะก็ปรับตัวสูงขึ้นถึง 3.9 เท่านะคะในเชิง year on year นะคะโดยเป็นการเพิ่มขึ้นของทุกกลุ่มธุรกิจหลักนะคะโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจสปานะคะที่มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 62 ถึง 6.8% year on year นะคะเป็นผลมาจากการเปิดสาขาใหม่นะคะเพิ่ม3สาขาแล้วก็ยอดขายจากสาขาเดิมที่เพิ่มขึ้นนะคะจากอานิสงส์ของ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวนะคะให้เข้าซื้อที่ ATO เลยนะคะรอทำกำไรที่ 6.50 บาทนะคะตัดขาดทุนที่ 5.60 บาทค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำเข้ามาคือตัว COL นะคะตัวนี้เราแนะนำซื้อเก็งกำไรตัวผลประกอบการ ที่ไตรมาสแรกนะคะที่ทางฝ่ายเนี่ยประเมินไว้ว่าจะพุ่งสูงขึ้นมากนะคะจากยอดขายที่โตของธุรกิจ Office Mate นะคะแล้วก็ยอดขายสินค้าออนไลน์ที่ทางบริษัทดำเนินงาน ให้กลุ่ม Central นะคะซึ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปในช่วงไตรมาส 1ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นให้เข้าซื้อที่ 58.50 บาทนะคะรอทำกำไรที่ 61.50 บาทตัดขาดทุนที่ 56.75 บาทนะคะส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะทั้ง Sinothai Engineering CPN นะคะ BA CBG แล้วก็ตัว BDMS นะคะ หุ้น SBL นะคะในฝั่ง Short Sell เนี่ยเมื่อวานนี้เดลต้าเราเปิดสถานะได้ที่ 92 บาทที่ราคาเปิดนะคะหุ้นก็ย่อตัวลงมาเราถือสถานะต่อรอทำกำไรที่ 88.25 บาทนะคะตัดขาดทุนถ้าดีดขึ้นไปที่ 92.75 บาทเหมือนเดิมนะคะวันนี้เรานำเสนอหุ้น short เพิ่มอีก4ตัวนะคะตัวที่เรา short ตัวแรกเลยก็คือตัว KTIS นะคะตัวนี้เรามองว่ามีโอกาสที่จะหลุดออกไปจากการคำนวณ Set 50 นะคะในรอบการทบทวนในช่วง ครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะซึ่ง ก็ตามสถิติในอดีตเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสที่จะหลุดออกไปจากการคำนวณเนี่ยราคาหุ้นมันก็น่าจะย่อตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะออกก่อนประมาณสัก3สัปดาห์ล่วงหน้านะคะให้จุด short ที่ 9.30 บาทนะคะรอทำกำไรเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาที่ 8.80 บาทตัดขาดทุนถ้าราคาดีดขึ้นไปที่ 9.60 บาทนะคะตัวที่2 VGI นะคะตัวนี้เนี่ยมองมีโอกาสนะคะที่จะออกจากการคำนวณ Set 50 นะคะในรอบการทบทวนครึ่งปีแรกนะคะซึ่ง ก็มองว่าน่าจะมีการย่อตัวลงออกก่อนสัก3สัปดาห์ล่วงหน้านะคะรวมไปถึงตัวผลประกอบการที่ออกมาค่อนข้างแย่นะคะในไตรมาสแรกนะคะจากการยกเลิกสัญญากับทาง Big C นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีทั้ง2ปัจจัยเข้ามากดดันเลยนะคะหน้า short สำหรับ VGI นะคะให้เข้า short ที่ 4.44 บาทนะคะรอทำกำไรเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาที่ 4.20 บาทตัดขาดทุนถ้าดีดขึ้นไปที่ 4.60 บาทนะคะ ตัวที่3นะคะเสนอให้ short sell ตัว BJCHI นะคะตัวนี้เนี่ยในทำนองเดียวกันเรื่องของการที่มีโอกาสจะหลุดออกจากการคำนวณดัชนีเซ็ต100นะคะในรอบการทบทวนครึ่งปีแรกนี้นะคะซึ่งก็ควรที่จะออกล่วงหน้าประมาณสัก3สัปดาห์นะคะให้เข้า short ที่ 7.15 บาทนะคะรอทำกำไรที่ 6.85 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนถ้าราคาดีดขึ้นไปที่ 7.50 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะนำเสนอ short sell ตัวมั่นคงเคหการนะคะหรือว่า MK นั่นเองนะคะตัวงบไตรมาสแรกออกมาค่อนข้างต่ำกว่าคาดเยอะนะคะตัว Margin เนี่ยหดหายมากไปกว่าคาดนะคะในขณะที่แนวโน้มปีนี้เนี่ยยังเติบโตได้ยากนะคะ backlog ก็ยังรองรับเป้าได้ไม่ถึง 30% นะคะราคาหุ้นซื้อขายบน PE เกือบ 12 เท่านะคะมองหน้า short นะคะจากงบที่น่าผิดหวังนะคะให้เข้า short ที่ 5.25 บาทนะคะเราทำกำไรเมื่อราคาลงมาที่ 4.80 บาทตัดขาดทุนถ้าดีดขึ้นไปที่ 5.50 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ